ต้อนรับเป็นกำลังใจพระเอกของท่านลูกหลานของคุณ นีโน่ สุดที่รักพร้อมด้วยนางเอกหยกขาวพึ่งอำนาจครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีพ่อพี่น้อง ชาวสระบุรีชาวอยุธยาทุกๆท่านเลยนะครับ
รับบทบาทเป็นเจ้าพนาพี่ชายของศรีไพร ลูกของแม่ผ่อง หยกขาวรับบทบาทเป็นวารีครับคนรักของเจ้าพนา
หอมหน่อย จะได้ไหม อย่าเพิ่งคิดเหนียมอายไปเลยน้องเอ๋ยขอหอมหน่อย หอมเบาๆไม่ให้แก้มเจ้า เป็นรอย พี่หอมแม้เพียงค่อยๆรับรองว่ารอย ไม่มี
หอมหน่อย จะได้ ไหม พูดไม่เยอะเกินผู้ชายอะไร ไหนเป็นเช่นนี้
หอมนิดเดียวอย่าเหนียวให้มากนักสิ
ใครเล่าเขาจะให้พี่ หอมฟรีไม่มีรับรอ
ขอบพระคุณคุณแม่ตุ่มนะครับ
ง หรือว่า พี่คงขอหอมเรื่อยไป ไม่เคยมีผู้ใด คิดจะมา ลองของ ขอบคุณค่ะ
แม้นหากไม่มีพี่ขอสมัครจับจอง เปิดอกบอกหน่อยเถิดน้อง
มีเจ้าของหรือยัง
ยังใช่ไหม
ยังจ้ะ ขอบคุณค่ะ
ครับคุณนะ โปรดอุทิศแก้มขาวให้พี่ได้หอมสักครั้ง ได้ไหม
ถึงแม้เป็นตาย
ไม่ยอมแรงนายจากนา
ให้หอมแม้เพียงสักครั้ง
ถึงตายก็ยัง ไม่ลืมหอมเลย วาลีจ๋า
จ๋า นี่ หอมบ่อยอย่างเงี้ย พี่ไม่เบื่อใช่ไหมจ๊ะ
จะเบื่อได้ยังไงเรามีแฟนแล้วเขาก็ไม่เบื่อหรอก
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่สำรวยนะฮะ ขอบพระคุณนะครับเดินทางมาจากโคราชเลยมาเป็นกำลังใจให้กับ น้องๆนะครับ
หรือว่า พี่คงขอหอมเรื่อยไป ไม่เคยมีผู้ใด คิดจะมา ลองของ
แม้นหากไม่มี โนขอสมัครจับจอง เปิดอกบอกหน่อยเถิดน้อง
มีเจ้าของนะหรือยัง
หอมหน่อย
ไม่เกรงใจสาว
โปรดอุทิศแก้มขาวให้พี่ได้หอม สักครั้ง สองก็ได้
แม้ หากเป็นตาย
ไม่ยอมแนงนายจากนาง
ให้หอม แม้เพียงสักครั้ง
ถึงตายก็ยัง ไม่ลืมหอมเลย
เป็นยังไงจ๊ะ
ชื่นใจ
พูดจริงหรือเปล่า
วาลีจ๋า
ว่ายังไงจ๊ะพี่
พี่เนี่ย เป็นศิษย์ ของท่านลุงของวาลี แต่ความรักระหว่างเราทั้งสองคนใครๆในสำนักดาบก็รู้ แล้ววันนี้นะจะเป็น วันสุดท้ายแล้วที่พี่เนี่ยจะได้อยู่กับวาลี
พี่พนาพี่พูดอะไรเนี่ยวันสุดท้ายอะไรกันพี่แค่จะต้องกลับบ้านไปทำหน้าที่ของลูกเท่านั้น พี่ไม่ต้องห่วงนะวาลีนะไม่คิดมากเลยจ้ะวาลีอาจจะรออยู่ที่นี่หากมีโอกาสก็คงจะได้พบกัน
อีกหลายเดือนเลยกว่าเราจะได้เจอกันวาลี
จ๋า
ห้ามไปมีใครนะ
ฉันคนนี้นะสัญญาเลยจ้ะว่าจะไม่มีใครมีพี่พนาเพียงคนเดียวพี่พนาก็เหมือนกันนะ
จ้ะพี่กลับไปดูแลแม่เราก็เป็นห่วงน้องสาวด้วยไม่รู้ว่า สีภัยน้องพี่เป็นยังไงบ้างไม่ได้กลับบ้านมันก็ตั้งนานแล้ว
ฉันเข้าใจฉันจะรอพี่อยู่ที่นี่ไม่ไปไหนแน่นอนเลยจ้ะ
แล้วพี่ก็จะรีบกลับมานะจ๊ะ
ฉันจะรอนะ
เอ ยลาเจ้าไปเออ ย ในครานี้ จงดูแลตัวให้ดี ยอดดวงใจ
หากพี่ไป เไกลจากน้อง อย่ามองหญิงใหม่ ให้น้องต้องตรม
ฝากจุ๊บเอาไว้
ฉันจะรอพี่นะ
จ้า
ไม่ต้องห่วงเลยจ้ะ ดูแลตัวเองด้วยนะรู้ไหม
ดูแลพ่อครูด้วยนะ
ได้เลยจ้ะ
เจ้าพนาราคนรักวารีกลับไปหาผู้เป็นแม่และน้องสาว